ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม PUBG นะครับ แล้วเราเพิ่งได้เล่นเกม PUBG เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ครั้งแรกเลย เคยเล่นมาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวรอเวลาจับคู่แป๊บ แล้วเราก็ได้เข้ามาในแมปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าถึงเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะรอ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเริ่มกันเลยครับผม เรียบร้อย แล้วก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม นี่นะ และเราก็จะไปหาของกันนะครับ เดี๋ยวรอตอนลงได้เลย มันลงช้ามากเลยนะคะ และแล้วเราก็ได้กระโดดแล้วนะครับผม เหมือนว่าตรงนี้มันจะเป็นวงพายุนะครับ โอ้โห เสียงดังมากเลย นี่นะ โอ้ เหมือนเราจะกางร่มแล้ว เฮ้ย แล้วเรามาอยู่ที่หมู่บ้านพอดีเลยครับทุกคน และก็เพื่อนก็มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ด้วย เอ้ย หยุดสิ ไอ้ร่มหยุด กูจะมาลองที่หมู่บ้านไหนเอ้ย ไม่ลง ไม่ลง ไม่นะ โอ๊ย ลงแม่งตรงนี้เลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เจอปืน AK47 ได้เจอเงินครับทุกคน เราต้องเก็บทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ เพราะมันจะเป็นของสำคัญให้กับเรา แต่ถ้าไหนไม่สำคัญก็ทิ้ง ทิ้งอย่างเดียว บอกเลยว่าทิ้ง ระเบิดควันไม่สำคัญเหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มของแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ แล้วก็ฟาร์มของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่เราก็ยังขาดอะไรบางอย่าง เหมือนกันนะครับ เฮ้ย โอ้ย อายดีนะเลือดไม่ลด โอเค ฮะ โอ้ my god เจอปืนนี้สตันไปเลย ระเบิดควันนะครับ นี่นะ และหลังจากนั้นก็ปืนกลมือไม่เอานะครับผม เดี๋ยวผมให้พี่ผมเล่นนะ กระเป๋าเต็ม ไม่ทิ้งอันนี้ ทิ้งอันที่มันขึ้นรูปหมาย ไอ้นั่นอะ ขึ้นเครื่องหมาย ดูเหมือนว่าจะเสียเวลาไปกับการหาของมาก ถ้างั้นตัดไปตอนหาของเสร็จกันเลย แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เราก็ฟาร์มของเสร็จแล้ว จะออกดีไหมนะ ออกแล้วกัน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ลงร่มเสร็จเลย โอเค แล้วเราก็ลงมาถึงพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ย อันนี้มีเลเซอร์ว่ะ เจ๋งจัด เหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นเรือลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหาเรือลอยฟ้ากันนะครับ เฮ้ยผมเห็น เพื่อนคนที่หนึ่ง เขากำลังไปไหน เดี๋ยวผมจะตามไป ใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราตัดไป โอเค ระหว่างทางเราเจอรถนะครับผม
I need a side scope.
เอา โอ้ย ขับแบบไม่นุ่มนวล โอ้ย ขับอะไรเนี่ย ชนแม่งกันเลย โอเค เหมือนเลือดเราจะลดนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ยำ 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 ยาอร่อยจังเลย ผมรู้สึกว่าแมปนี้คนมันหายไปหมดเลยนะ ในแมปเนี้ย คนมันหายไปหมดเลยนะครับ
Head toward this point.
เมื่อกี้ไปกดอะไร เฮซุโบรัตโทน เหมือนเราจะเจอ รถที่ ไอ้ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะตบแม่งเลย ไอ้สัวซาซาดิเซ โอ้โหรถไม่ได้ช่วยอะไรยิงทิ้ง ผมจะยิงรถคันนี้ทิ้ง เรียบร้อย ควันขึ้นแล้ว เตรียมตัวตายได้เลยรถเวน และรถก็เดี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบนี้ไม่มีคนก็สบายสบาย แล้วต้องเอาชีวิตรอดจนกว่าจะ เหมือนการเอาชีวิตรอดจะเหลืออีก2 นาทีเหรอ สบายสบายนะครับผมนี่นะที่ผมบอกว่า2 นาทีอะเหลืออีก1 นาทีแล้วโอ้ง่ายมากเลยครับทุกคน ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ
I need consumables.
แต่มันไม่ยิงอัตโนมัติอะดิหรือเปล่า ถึงปืนนี้มันจะมีเลเซอร์แต่มันยิงช้าไงครับทุกคน มันกดค้างไม่ได้อะครับ ปืนนี้แม่งโคตรกากเลยอะ แต่อย่างน้อย เราก็ยังเหลือเวลา1 นาที ที่จะได้สู่อิสรภาพครับผม อันนี้ผมพยายามตัดฉากอื่นออกแล้วนะ ดู ปิ้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนตรงนั้นนะครับต้องใช้เวลานิดนึง ไม่น่าพังรถเลยกูโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงไม่ใช่บ้านเพื่อนสิพูดผิดไปถึงทีมนะครับผมโอเค ผมโคตรสบายใจเลยครับเพราะเหลืออีก15 14 13 12 11 7 6 5 2 1เย้ ได้แล้ว อ้าวพื้นที่จำกัดการเล่น แล้วผมได้ยินเสียงใครไม่รู้ยิงปืนอ่ะ มันมาจากในนี้หรือเปล่า มีใครอยู่ไหม โอ้ my god เปลี่ยน ยาแก้ปวด ไม่ได้ ปืนพก ในที่สุด มันจะ อย่ามา ไม่ห้าว เฮ้ยสรุปกูห้าวหรือไม่ห้าว เฮ้ย ในที่สุดก็ล้มไปได้ แบกครับ ฉันจะแบกแกไปที่ที่หนึ่ง นั่นก็คือข้างนอกนี่ เอาอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร โอ้ my god ของดีงาม เอ้ย ทำการเอายาแก้ปวดก่อน เอาเรียบร้อยตั้งนานแล้วนี่หว่า เพื่อนรอฉันก่อน ลาลาลาร้องเพลงชิวๆตอนวิ่งไป คาลาบีไปจุบไปจุบไปจุบไปจ้า ก็สำหรับ PUBG ในคลิปวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย